ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ มาพบมาพ้อกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ มื้อนี้เช้านี้ก็ ช่างบ้านนอกออกหาเลาะสิพามาหาเลาะยามเบ็ดครับ หลังจากเมื่อคืนใส่ไว้เนาะครับเนาะยี่สิบหลังครับก็ เมื่อคืนก็ได้ผลงานแต้มสวยๆอยู่ครับ มื้อนี้ตื่นสวยจังหน่อยครับท่านผู้ชม ครับก่อนสิไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้เฮ็ดคลิปต่อเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับไปเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิหมาน สิได้พอต้มบ่เนาะครับสิได้ต้มหรือสิได้ป่นเนาะครับ กับเบ็ดยี่สิบหลังเหยื่อฮวกครับ ก็หลังจากยามมื้อคืนแล้วเนาะครับก็ลมๆคือทรงสิฝนครับจักสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ ครับตามชมนำกันครับ ครับก็ไปเบิ่งหลังแรกนำกันเลยครับมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ชมบ่เนาะครับ เออ ไม้ก็งามอยู่เองครับ โค้งๆมีตัวบ่ โอ้หลุดหลุดครับท่านผู้ชมหลังแรก หลุดครับ ครับเบิ่งหลังที่สองนำกันเลยครับ โอ้หลังนี้คือทรงสีหลุดคือกันแหละครับท่านผู้ชม ไม้กับหัวครับ เออหลังนี้หลุดครับเนี่ย เบิ่งแต่ห้อยมันพันนะครับเนาะ รอยพันกิ่วกี่ดิวอยู่ครับ ครับกับเบิ่งไม้เนาะครับเนาะไม้ก็งามอยู่เองครับท่านผู้ชม ไม้สวยอยู่ครับ ก็ย่ามมาได้หลายหลังแล้วครับหกเจ็ดหลังแล้วครับยังบ่ทันมีหาสักแต้มเลยครับ ครับท่านผู้ชมจะฝ่าเบื่อกันเด้อครับเด้อ ตามชมตามดูนำกันว่าสิมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ่เนาะครับเนาะ กับบรรยากาศข้างคลองครับ ไม้ก็งามๆอยู่ครับสวย อาจสิมีปลาครับ แต่เมื่อคืนมันผิดสังเกตหน่อยนึงครับเพราะว่ามันล่มครับ ล่มขาว่าอากาศล่ม ปลาก็สิบ่ค่อยกินเหยื่อเนาะครับ ครับเดี๋ยวผมสิย่างเอ่อย่างยามไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ตัวใดถือตัวใดมีอาการก็สิให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะครับเนาะ ก็สิเก็บ ภาพบรรยากาศ ให้ชมนำกันให้ชมนำครับ ครับตามชมตามเบิ่งนำกันครับอย่าฝ่าเบื่อเด้อครับเด้อ ไม่ถูกเลย ก็หลายหลังเลยครับแต่ก็บ่ถือนะครับเนาะ ครับตามชมนำกันไปเรื่อยๆครับ ครับเบิ่งสภาพไม้ครับโอ้สุดยอดครับ มือเบิ่งสภาพไม้ครับท่านผู้ชม สุดยอด เป็นตามีปลาจนนะ ครับเบิ่งอู้เป็นตามีปลาจนครับ ไม่ถือเลยหลังนี้ก็ไม่ถือครับโอ้ยเหยื่อยังเหลือเสยครับท่านผู้ชม หลังนี้เหลือเสยเนาะครับ ครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ โอ้หลายหลังอยู่ครับกำลังมาเห็นถือแล้วครับเนาะ ครับไปชมน้ำกันเลยครับว่าสิเป็นปลาหยังเนาะครับเนาะ ครับชมน้ำกันเลยครับปลาอะไรเนาะ ปลากดครับใส่สวยๆครับท่านผู้ชม โอ้ สวยๆครับ สวยอยู่ครับแต้มนี้ โอ้โห อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับ เจอ ครับ แต้มแรกสวยๆครับปรากฏ สวยๆครับ แต้มแรกสวยๆครับ ครับหลังนี้ขาดเนาะครับเนาะ หลังนี้มันขาดเนาะครับ ขาดแต่เมื่อคืนบ่ฮู้ว่าปลาหยังมันกินเนาะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาต ย่างไปย่ำ เรื่อยๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังใดจะได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ ครับ ตามชมตามเบิ่งนำกันนะครับเด้ออย่าฝ่าเบื่อเด้อครับเด้อครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับ โอ้ตัวนี้ปลาเนื้ออ่อนครับงามจ้ะครับตัวนี้ ไม้ก็โหดๆอยู่ครับ โอ้ดึงสวยครับตัวนี้ แอคชั่นสวย ปลาเนื้ออ่อนสวยๆครับท่านผู้ชม อืม ครับเก็บกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิ สวยครับ ก็สิเหลืออีกหลายหลังอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาชมนำกันไปเรื่อยๆครับ ครับเก็บตัวนี้ก่อนครับ สวยๆ <laughs> ปลาเนื้ออ่อนสวยๆครับ ปลาเนื้ออ่อนสวยๆครับแต้มที่สองครับ ได้ต้มแล้วครับสองโต๊ะนี่ก็ได้ต้มแล้วครับ ครับก็เห็นถืออีกลังนึงเนาะครับ โอ้โหเป็นปลาอย่างนี้นะครับครับไปเบิ่งน้ำกันครับครับไปดูด้วยกันเลยโอ้ยปลาขะแยงครับท่านผู้ชม กินเหยื่อหัวข่อยเสย โอ้ โอ้ ผันจนครับ เสือกหยองเลยเนาะครับ <laughs> ครับเก็บก่อนนะครับเนาะ ไม้กะ งามๆอยู่ครับ เป็นตามีปลาคอใหญ่ครับบ่ได้หาเหยื่อหอยมาใส่เนาะ หาเหยื่อหอยก็สิเน้นจุดๆเลยครับ เอาไว้โอกาสหน้าเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิหาเหยื่อหอยมาใส่ให้ท่านผู้ชมได้ชมเบิ่ง ชมนำกันเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับ ครับเห็นอีกแต้มหนึงเนาะครับเนาะ เห็นอีกแต้มหนึ่ง โอ้ปัดเนื้อ ตัวหน่อยแท้ จุ้ย ตัวหน่อยพดครับ แต้มที่สี่นะครับเนาะ ครับหลังจากชมคลิปแล้วเป็นจังไดครับการใส่เบ็ด เหยื่อฮวกเนาะครับเนาะ ก็มีทั้งขาดมีทั้งแอคชั่นแล้วก็ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ก็คลิป สรุปผลงาน ช็อตช็อตนั่นมันหายเนาะครับเนาะหายจากกล่องมากอะโหลดเข้ามาบ่ได้เนาะครับ โหลดเข้ามาบ่ได้ก็เลยต้องมาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้ชม ท่านผู้ชมที่ชมได้ฟังกันเนาะครับว่า มันเป็นอีหยังจังไดเนาะครับเนาะ ก็ผลงานก็ได้ สามสี่ตัวเนาะครับเนาะ ที่เก็บมาฝากท่านผู้ชมครับ ครับครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะอ่าก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้นะครับก่อนที่จากกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้เฮ็ดคลิปต่อนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับผม พบกันคลิปหน้าครับ